แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้มีนานะคะ จะมาชวนทำขนมปังตุรกี ซึ่งที่ไทยมีนาไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ว่าตุรกีเขาเรียกจิตทึดโรลเลอร์ ก็คือคล้ายๆครัวซองนั่นแหละค่ะ ทำเป็นอันเล็กๆ ใส่ไส้อะไรก็ได้ แต่วันนี้ขอใส่เป็นไส้ชีสนะคะ เขาจะแบบเหมือนพายชั้นอะแต่ทำง่ายกว่า เราจะเริ่มจากการใส่น้ำนะคะ น้ำเนี่ยหนึ่งถ้วยตวงกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หรือประมาณสามร้อยมิลลิลิตร หรือสามร้อยกรัม มีนาตวงไว้ให้หมดแล้วนะ ยีสต์นะคะ ครึ่งช้อนชา ตวงและชั่งมาให้หมดแล้ว น้ำตาล เราสามารถลดหรือเพิ่มได้ ขอใส่ไป สองช้อนโต๊ะ ใครไม่ทานหวานเป็นเบาหวานก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำเนี่ยมีนาใช้น้ำอุณหภูมิห้องธรรมดา ใครจะใช้น้ำอุ่น ใครจะใช้น้ำเย็นก็ได้ คราวนี้เราจะใส่แป้งนะคะ วันนี้จะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ ใครจะใช้เป็นแป้งขนมปังก็ได้เช่นเดียวกัน ขอดูเนื้อแป้งเป็นหลักเหมือนเดิม พูดแบบนั้นเพราะว่าแป้งแต่ละประเทศนะคะ เขาดูดความชื้นต่างกัน แต่ละถุงแต่ละล็อตดูดความชื้นต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูเนื้อแป้งให้เป็น สองถ้วยตวงแล้วนะ สามถ้วยตวงแล้วนะ เกลือค่ะ เกลือเนี่ยประมาณครึ่งช้อนชา หรือหนึ่งช้อนชาก็ได้ ถ้าเกลือเมืองนอกมันไม่เค็ม วันนี้มีนาทำสูตรใหญ่นะคะ ใครจะหารทำครึ่งสูตรก็ได้ วันนี้จะทำไปให้เพื่อนบ้านด้วย ก็เลยจะทำเป็นสูตรใหญ่เลย ตัวนี้จะนวดมือหรือนวดเครื่องก็ได้ ให้แป้งเขาเข้ากัน เนื้อเนียนๆเป็นพอ สามถ้วยตวงครึ่งก่อนนะ เดี๋ยวขอไปนวดก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะสรุปแป้งให้ฟังที่หลัง นวดแป้งแล้วนะคะ ใช้แป้งทั้งหมด สามถ้วยตวงกับอีกเศษสามส่วนสี่ เศษสามส่วนสี่ดูยังไง แบ่งแป้งเป็นสี่ส่วนค่ะ แล้วก็เราใช้แค่สามส่วน มาเหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นวดแค่พอเข้ากันแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวดูเนื้อแป้งเห็นไหมว่ามันนวดง่าย ถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ไหวจริงๆ เศษสามส่วนสี่แล้วแบบแป้งมันเหลวเกิน ใส่เพิ่ม เราจะพักแป้งอีกครึ่งชั่วโมง สามารถนวดมือได้เลย ไม่จำเป็นต้องขึงเป็นฟิล์มนะคะ พักแป้งสามสิบนาทีค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งแล้วนะคะ เราจะมาแบ่งเป็นสองก้อน โรยแป้งไปค่ะ เห็นไหมคะว่าแป้งเขาจะนุ่มๆ นุ่มๆ นิ่มๆ แล้วก็ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ เอาผ้าชุบน้ำนะคะ หมาดๆ แล้วก็พักแป้งไว้แบบนี้ สิบห้านาที ระหว่างนี้นะคะ เราจะมาละลายเนยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม เอาเนยจืดเนี่ยแหละค่ะ หรือใครจะใช้เนยเค็มก็ได้ แต่ถ้าใช้เนยเค็มเนี่ยนะ ให้ตัดเกลือทิ้งไปเลย ใช้มาการีนได้ เราเอาเนยนะคะ ไปละลาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ หลังจากที่เราพักแป้ง สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็เอามารีดค่ะ เป็นแผ่นกลมๆ ให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราทำได้ นะคะ มีนาก็ค่อยๆไล่ขอบข้างๆเขาออกให้เขาเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ แบบนี้ ใหญ่มาก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเนยเนี่ยค่ะ ที่เราละลายแล้ว ทิ้งไว้ให้อุ่นๆ ทาไปให้ทั่ว เนยเนี่ยเราใช้สองแผ่นนะคะ เพราะว่ามีนาแบ่งเป็นสองก้อน ถามว่าใช้น้ำมันได้ไหม ถ้าแพ้เนยใช้ได้ ใช้น้ำมันได้ค่ะ น้ำมันพืชได้ โรยแป้งนิดนึงค่ะ นิดเดียว แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละ โรยลงไป เสร็จแล้วเราก็ม้วนเลยค่ะ เสร็จแล้ว เราจะวางบนจานนะคะ กดให้เขาแบนๆหน่อย บนจานนี้ก็จะโรยด้วยแป้ง แล้วก็เอาไปแช่เย็นค่ะ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณครึ่งชั่วโมงให้เนยเขาแข็งตัว แช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาที เนี่ยจับดูแล้วจะรู้เลยว่าเนยเขาจะค่อนข้างแข็งตัว เดี๋ยวเรามารีดค่ะ ให้เป็นแผ่นกลมๆ ก่อนอื่นเราต้องค่อยๆกดก่อนนะ แล้วเราก็รีด โรยแป้งไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะมันจะติด รีดให้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดนะคะ สิบหก ชิ้น สิบหก ชิ้นก็คือเราจะตัดสี่แล้วก็ตัดสี่ ใครอยากได้ชิ้นใหญ่นะคะ ก็ตัดเป็น สิบสอง ได้ แต่วันนี้มีนาอยากใช้ชิ้นเล็กก็ได้ตัดเป็น สิบหก เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราจะใส่ไส้อะไรก็ได้นะคะ ใครใครจะใส่เป็นไส้ไส้กรอก ไส้ช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าวันนี้มีนาขอใส่เป็นไส้ชีสนะคะ เพราะว่าจะเอาไปให้เพื่อนบ้านกินด้วย ตัวนี้เป็นเฟดเดอร์ชีสนะคะ ใส่ใบพาสลีย์ เราใส่ชีสที่เราชอบได้เลยค่ะ ชีสแบบไหนก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนค่ะ ม้วนธรรมดา เราทาไข่นะคะ ผสมนมหรือผสมน้ำก็ได้ แล้วก็อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม จนสีเขาเหลืองสวยเป็นที่เราพอใจ อบแล้วนะคะ อบออกมาแล้วนะคะ อบมาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ จะให้ดูอะไรนะคะ